เขาอยู่เฮียนเด้อ แต่ว่า เอาพี่น้อง กำลังก้อยกุ้งแบบสดๆ แบบกันเอง แบบบุฟเฟ่ต์ เอามือยงเลย เพราะว่าช้อนไม่มี
นี่เด้อ อันเจ้าภาพ
กุ้ง
คักแท้เด้อ อันว่าให้ไปเอาอันไส้ตัน เอามาแต่ไส้ตันเด้อ แล้วสิซอยมาบ่ฮู้ว่าบ่มีเขียง
แขวมีดอกคนสิว่าเด้
ก็เลยเอาพี่น้องมา ก้อยกุ้งกำลังส่ง เอาอันส่งก้อยกุ้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
บักนาวนี่
บักนาวใส่
เราถือหนวดไปทางไหนบุ เราเอามา
เนื้อกะตู้เย็นนั่นล่ะ
ก้อยกุ้งพี่น้องมา
ข้าเจ้าเร็ว
กำลังส่ง
ออกมากินเนี่ย
บักนาวใส่ปูน
เอามาแล้วเดี๋ยวบางหันน่ะนะ เอานี่
เฮ้ย
ถือไป
เออ
มาแล้วเดี๋ยวบางหันแล้วไปใส่ถุงไว้วันนี้
แต่พ่อเมียย่านผัว
กินแบบอัน <laughs> กินแบบบุฟเฟ่ต์พี่น้องแบบง่ายๆ มื้อนี้พักเที่ยง พักเที่ยง พักเที่ยงกินข้าวค่ะ มื้อนี้มื้อวันทำงานเก็บพริกนะคะ อันก้อยกุ้งอีหยังนี่ โอ้ ก้อยลาบ
ลาบตีน
เออ อันกำลังบีบบักนาวคั่นไป มือดำๆ ก็ขาวเลยนะคะ ก้อยกุ้งนะคะ ล้างอย่างดีแล้ว
แต่ว่ามีสีไปอีก
เออ เด้อ พี่น้องกำลังส่งกุ้งเนี่ย
สั่งกันแม่
นะ
นั่นแม่นักเรียนไปแต่สั่งเด้อ
เออ แต่นายได้น่ะนะ อ่ะ ส่งกุ้งอยู่
ส่งเลงบ่
เออ ส่งเลง
ซิม
ซิมเลย อ้าว อ้ามเอ้ย รสแซ่บ แม่หอมข้าวคั่ว โอ้ พี่น้องหอมข้าวคั่วแซ่บขนาด
ตักมานี่
เอาตัก เอาตักไป
แต่แม่นมาจะบ่ค่อยให้เลย
เพิ่นตักกล้วย เอา เพิ่นตักกุ้งอยู่
โทรบอกหันตรงนี้ว่าหันมันเหลีย ว่าอยากให้มันเหลีย
เอาก็ เอาขอโทษนะ
ได้ซ้ำใดก็จะออก
บัดนาออกก็เห็นกันนะ
สวัสดีค่ะ เอาที่บ้านกุดเตามีผู้เดียว มากับไผ
เอากับกระแม่นเบิดตัวสามสี่คน
เอาติ เอาอัน เอาติ
มันลูกสะใภ้คอยนั่น
เอาบ่
มื้ออื่นไป
เอาเข้ามานั่งค่ะแม่
เพิ่นสิลงทานมีกะทิอาถม
เฮ็ดใจ
อยู่บ้านลาไปกินเด้อ
งานหยัง
มา
เอาคือเอาก่อนหมู่แท้
เอาไปอยากได้ก่อน
ติ
เดี๋ยวถามก่อน
ยายรถบ่ ยายรถบ่มา
มาพี่ มาพี่ มาพี่
ยกก้อยกุ้ง
มา มาบัดที่นี่
มาแม่กินข้าว
ห้างละน้ำเย็นพุ่นเด้อนั่นเด้อ เด้อยายเด้อ
มากินนำกันหลายๆ คน แซ่บ
บาท บ่ขายแพงดอก
ฮะ
สิบ่ได้มา
เต้
เดี๋ยวเบิ่ง
ฮะ
นี่ลูกสะใภ้
เอาติ หวัดดีค่ะ
นี่นะ นั่ง
แล้วแต่
แม่
จะเปลี่ยนแต่หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ลวด
ลูกสะ เออ
นั่นก็แม่นั่น
บอกย่าไปนั่งเฮียงกัน หวัดดีเที่ยเดียวจังมันย่าน
สะใภ้ข่อย
ป้าเจ้าคือได้ลูก เจ้าได้หลานจักคนเดา
ได้ลูกได้หลานสี่คนแล้ว
เอาป้าเก่งแท้เจ้า
โอ้ย สัตว์ตัวเนาะ
เออ
ไปฮอดเหลนแล้วเด้
เตะป้าเก่งเนาะ ข่อยได้ผู้เดียว ได้หลานผู้เดียว เฮ็ดตุลูอยู่หลานข่อยอยู่ขอนแก่น
ผู้เดียว
เออ หลานผู้เดียว แต่ว่าเขาบ่อยู่นำซ้ำ
แซ่นเด้
ฮะ
แซ่นเด้ผู้หนึ่ง
เต้ อ๋อ
สู้ย้อนผู้หนึ่งก็อยู่นำนี่ก็สอง
โอ้ มันมีความสุขแล้วล่ะ มีลูกมีหลาน เอาตุน ตั้งกล้องมาทางข่อยนะ อวยมาทางข่อย
อะไรเป็นได
โอ้ บ่ ข่อยอันนี้แล้ว ข่อยแล้ว ข่อยตั้งกล้องให้ข่อยซื่อๆ
ไปกินข้าว
มาไปกินข้าว พี่มาทางพี่
นั่ง นั่ง นั่งนำกัน
มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินข้าว พอแล้วมันหลายล่ะ